ข่าวด่วนทุกคน ป๋าอำนาจทำตามสัญญาแล้วนะครับ หลังท้าทายระบบอุ๋งอิ๋งครับ ล่าสุดทุกคนป๋าอำนาจครับ ได้มีการท้าทายระบบเอาไว้นะครับ ถ้าผู้ติดตามครบ หนึ่งหมื่น คนป๋าจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวทั้งวงนี่นะครับเรียกได้ว่าเมื่อคืนนี้หลายคนก็คงจะได้เห็นบรรยากาศไปแล้วนะครับ กับบรรยากาศที่ป๋าอำนาจเนี่ยเอาก๋วยเตี๋ยวครับทุกคนไปเลี้ยงทีมงาน หลังจากที่ท้าทายระบบทางช่องพ่อการชัยเอาไว้นะครับ บอกว่าถ้าระบบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแน่จริงเนี่ยมาซิ หนึ่งหมื่น ผู้ติดตามครับทุกคนจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวทุกคนในวงครับ เรียกได้ว่าทำตามสัญญาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนเมื่อคืนนี้ก็ยินดีกับทุกคนในวงด้วยนะครับ ที่ได้ทานก๋วยเตี๋ยวครับ เจ้าป๋าอำนาจเนี่ยโอ้โหเป็นเจ้าภาพเองเลยนะครับ เมื่อคืนนี้สุดยอดมากๆแล้วนะครับโอ้โหทุกคนเร็วมากๆเลยนะ กับการเพิ่งเปิดช่องนะครับ เพียงไม่กี่วันนะครับทุกคนใช้คำว่าไม่กี่วันครับ บอกได้เลยว่าใครที่ท้าทายระบบอุ๋งอิ๋งเนี่ยโดนกันทุกคนนะครับป๋าอำนาจก็โดนเข้าไปแล้วครับทุกคนแล้วคาดว่า ยอดผู้ติดตามของป๋าอำนาจนะครับจะพุ่งขึ้นเรื่อยๆเลย เพราะว่าหนึ่งเลยป๋าอำนาจเนี่ย ช่วงเปิดฤดูกาลครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเชื่อว่าจะต้องได้มีการถ่ายน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพิ่มมากยิ่งขึ้นแน่นอนนะครับและเชื่อว่านะครับโหยอดผู้ติดตามพุ่งแน่นอน เราจะได้เห็นป๋าอำนาจเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์แบบเต็มตัวแล้วนะครับบอสโจก็ได้มีการมาแชร์เหมือนกันนะครับทุกคนให้กับพี่ชายนะบอกว่ามาช้าแต่มานะนี่นะครับทุกคนหลังจากที่ป๋าอำนาจนะครับไม่ค่อยแบบว่าอัพโซเชียลเนาะไม่ค่อยแบบว่าเล่นเกี่ยวกับพวก YouTube อะไรสักเท่าไหร่นักนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเมื่อมีโอกาสแล้วนะป๋าอำนาจเนี่ยก็ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่ลืมที่จะคว้าโอกาสนั้นอิมมองว่าการที่การทำโซเชียลเนี่ยมันเป็นโอกาสอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนกับการมีช่องทางต่างๆให้คนติดตามนะครับเพราะว่าป๋าอำนาจคือกระแสมาแรงมากนะครับช่วงหลังๆที่ต้องบอกว่าโดนอุ๋งอิ๋งตกเนี่ยครับทุกคนคือทุกคนแบบฟินไงบางคนมองป๋าอำนาจบอกว่าเป็นเสือยิ้มยากแต่พอแบบมาเจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลานสาวแล้วเนี่ยป๋าอำนาจก็แบบโอ้โหใจละลายครับรักหลานสาวคนนี้ไปเต็มๆครับทุกคนแล้วก็โพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยบ่อยมากๆและที่สำคัญคือวันเกิดอุ๋งอิ๋งป๋าอำนาจก็คือชิงอวยพรก่อนใครใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับและอวยพรเป็นภาษาอังกฤษด้วยนี่ก็เลยทำให้กระแสของป๋าอำนาจเนี่ยมาแรงมากๆในช่วงนั้นนะครับจนวันเวลาผ่านไปครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เลยมาถามป๋าอำนาจตรงๆเลยนะครับบอกว่าป๋าอำนาจตอนหลาบยูเนี่ยป๋าอำนาจทำไมโพสต์ถึงหลาหลายแท้นะครับป๋าอำนาจก็พูดผ่านสื่อโซเชียลนะครับว่า ที่โพสต์ไปก็ตามนั้นนะทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าน้องเนี่ยมาเป็นความสุขจริงๆไม่ใช่แค่พวกเราที่เป็น เอฟ ซี นะครับเป็นความสุขให้กับคนในวงด้วยครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยถือว่าเป็นคนที่กระจายรายได้ให้กับ ทางด้านคนในวงเนี่ยเยอะมากๆเลยนะใครที่มามาถ่ายน้องหรือว่าใครที่มา ท้าทายระบบอุ๋งอิ๋งเนี่ยยอด follow ขึ้นทุกคนครับวันนี้ก็มีคนประสบความสำเร็จเนี่ยหลายคนแล้วจากการท้าทายระบบอุ๋งอิ๋งนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องก็ ไม่ได้มองอะไรมากมองแค่ความจริงใจเท่านั้นเองนะครับทุกคนความจริงใจที่แบบว่าจะมอบสิ่งนั้นๆให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบจริงๆนะครับอย่างมีเสี่ยอาร์มเสี่ยเอ็มที่มีการท้าทายระบบเอาไว้และเสี่ยอาร์มก็พาไทยรถแห่เนี่ยมาร่วมงานเปิดฤดูกาลของสาวน้อยลำเพลินโชว์เมื่อคืนนี้ด้วยความจริงใจเห็นไหมครับพอทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วนะแฟนคลับเขาก็เห็นว่าอาเสี่ยอาร์มเนี่ยทำตามสัญญานะพาพี่เจนมานะครับพาทุกคนมาเจอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็เลยทำแบบว่าโอ้โหก็เลยทำให้แบบกระแสความความปังของไทยรถแห่เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกและเมื่อคืนนี้ลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับน้องก็ได้มีการขึ้นไปโชว์บนไทยรถแห่ด้วยโอ้โหเรียกได้ว่ายอดกดไลค์เนี่ยรัวๆกันเลยทีเดียวครับก็ขอให้เสี่ยอาร์มเนาะ ปังๆนะครับปังๆรถแห่แบบมีงานเข้าเยอะๆเลยนะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าเสี่ยอาร์มก็ได้มีการพูดคุยกับพี่อุ้มอิ้มอยู่ว่าพี่อุ้มอิ้มช่วยกระจายข่าวหน่อยนะก็โอเคได้เลยเราเต็มที่นะครับถ้าทุกคนแบบว่าทำตามที่แบบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้องการนี่อย่างเช่นเสี่ยเอ็มเหมือนกันเนาะทุกคนเสี่ยเอ็มอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่ามามอบมาลัยให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเขาก็ทำตามสัญญาแล้วแล้วก็บอกว่าถ้าครบ หนึ่งหมื่น ผู้ติดตามเขาจะวิ่งแก้ผ้ารอบโดมสาวน้อยเขาก็ทำแล้วครับทุกคนแต่ว่าอาจจะยังไม่สะใจแฟนคลับสักเท่าไหร่นักนะเพราะว่าไม่ได้แก้ผ้าแบบจริงๆอะนะใส่แพมเพิร์ส <laughs> น่ารักมากครับทุกคนก็มีแต่เรื่องราวครับทุกคนให้สนุกสนานม่วนไปหน้าครับสำหรับคนที่มาติดตามอุ๋งอิ๋งหรือว่ามาถ่ายทำอุ๋งอิ๋งนะครับและเมื่อวานนี้วินาทีที่น้องปรากฏตัวครับทุกคนโอ้โหยูทูบเบอร์รุมหนักมากครับทุกคนแล้วก็วินาทีที่เปิดตัวบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์เมื่อคืนนี้นะครับน้องก็ entertain ได้สุดๆจริงๆนะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องก็ถือว่าเป็นมืออาชีพมากๆแล้วนะแม้ว่าไม่ได้มาซ้อมนะครับทุกคนต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าน้องเนี่ยไม่ได้มาซ้อมนะครับสำหรับงานนี้เพราะว่าอุ๋งอิ๋งแบบโอ้โหยุ่งมากอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละครับก็มีการทำพาสปอร์ตเพื่อที่จะไปเล่นคอนเสิร์ตที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ นะครับก็คือเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าน้อง entertain ได้สุดๆแล้วแล้วก็ปังมากๆแล้วครับทุกคนเนาะแล้วก็โอ้โหวันนี้ยินดีกับป๋าอำนาจด้วยนะเพิ่งจะหนึ่งหมื่นเลยนะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วไปติดตามกันเยอะๆใครที่ยังยังไม่ได้ติดตามป๋าอำนาจนะครับเชื่อว่าถ้า follow ขึ้นเยอะๆเนี่ยป๋าอำนาจจะถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋งนะครับมาให้พวกเราได้ดูกันแน่นอนบ่อยๆครับทุกคนแล้วก็แบบว่าโอ้โหตอนนี้คือไปคุมเวทีหนึ่งเนี่ยนะครับสำหรับป๋าอำนาจคือมีการเผยฉากเผยอะไรให้พวกเราดูแล้วก็คือแบบทำเพื่อหลานสาวสุดฤทธิ์เลยนะครับเนาะน่ารักมากครับแล้วก็เชื่อว่าเป็นอีกช่องหนึ่งที่จะเติบโตในอนาคตสำหรับป๋าอำนาจตอนนี้แม้ว่าจะยังเขินๆจะยังไม่กล้าพูดอยู่แต่ตอนนี้คือแฟนคลับ เอฟ ซี เริ่มไปมีปฏิกิริยากับป๋าอำนาจมากยิ่งขึ้นนะก็ในอนาคตเชื่อว่าป๋าอำนาจเนี่ยพูดเก่งขึ้นแน่นอนครับทุกคนนะตอนนี้คือโอ้โหภรรยาเนาะคุณแม่ลำพันธ์บอกว่าอัน พอว่าพอเวลาแล้วมาเจอหลานเนี่ยป๋าอำนาจเนี่ยแบบนะเขินหลานแท้นะครับทุกคนคือคุณคุณแม่ลำพันธ์ก็พูดประมาณนี้คือแบบว่าเก่งบนโซเชียลหมายถึงว่าเวลาโพสต์อะไรแบบนี้คิดถึงคิดถึงแต่ว่าพอเวลามาเจอน้องอุ๋งอิ๋งจริงๆแล้วเนี่ยป๋าอำนาจคือแบบเขินหนักมากเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งผู้บริหารที่รักแล้วก็เอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจากที่พวกเราคิดว่าโอ้คนที่แบบว่าแมนแมนแล้วแบบว่าทำแต่งานไม่ค่อยโพสต์อะไรเกี่ยวกับโซเชียลนะครับแต่ทุกวันนี้คือมาโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งเนี่ยบ่อยมากๆเลยแล้วก็คิดว่าแบบอุ๋งอิ๋งเป็นลูกไปแล้วมั้งครับป๋าอำนาจเนี่ยเรามองจากสายตาเรามองเวลาที่แบบว่าเวลาอยู่ด้วยกันกับน้องแล้วเนี่ยป๋ามีความสุขมากๆเลยนะครับทุกคนนะอันนี้เราเห็นจากแบบภาพที่มันออกมาเนาะคือสายตามันโกหกไม่ได้จริงๆนะครับเหมือน การที่มีคนชื่นชอบอุ๋งอิ๋งเนี่ยพ่อพ่อแม่แม่อยู่หน้าเวทีที่ไปดูน้องเนี่ยคือทุกคนตาเป็นประกายหมดเลยเนาะเพราะว่าชื่นชมในความสามารถน้องแล้วก็ชื่นชมในความน่ารักของน้องนะครับเนาะก็เมื่อคืนนี้โอ้โหมาลัยสามแสนแตกไปเป็นที่เรียบร้อยและที่สำคัญเลยคือวงสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยเมื่อคืนนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นนางเอกก้อยนะครับหรือแม้กระทั่งป๋าอำนาจเองเมื่อวานนี้ก็ขนทัพกันมาเพื่อที่จะเลี้ยงดูนะครับของทีมทุกคนในวงนะครับก็ได้ทานก๋วยเตี๋ยวไปอย่างอร่อยอร่อยด้วยคาถาของอุ๋งอิ๋งนี้นะครับสุดยอดมากๆเลยทั้งคาถาอุ๋งอิ๋งด้วยทั้งระบบอุ๋งอิ๋งด้วยตอนนี้คือทำงานหนักมากๆเลยไม่ว่าน้องจะไปปรากฏตัวที่ไหนนะครับทุกคนแห่แชร์แห่กดไลค์กดแชร์กันเยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ลูกสาวก็อยู่กับเหล่าบรรดาพ่อฮักเตรียมส่งพ่อฮักกลับกรุงเทพมหานครนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์นะก็มีการอัปเดตกับอุ้มอิ้มข่าวกระแสตลอดเวลาเลยนะว่าตอนนี้ทำอะไรที่ไหนอย่างไรก็ขอบคุณไปยังผู้ใหญ่บ้านด้วยแล้วก็นับถือใจจริงๆสำหรับบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับคลิปนี้ยินดีกับป๋าอำนาจแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ